ตอนนี้มีใครกำลังสนใจกระบะแบบ 4 ประตู แล้วเป็นตัวเชฟโรเลตไหมครับ 2.8 LTZ นะครับ ปีโฉม 13 นะ รถสวยมากครับ สีเทาสว่างสว่างเลย เห็นไหมผมเก็บงานให้เกือบหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีก็เอาไปเก็บสีบางชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ขัดใหม่ นะ พวกสีพวกอะไรพวกนี้มันจะดูเนียนขึ้น แล้วก็ไฟพวกนี้ก็ขัดให้ใหม่นะครับ ดูใสๆอย่างนี้เลยนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะ ตัว LTZ เนี่ย แล้วก็โครงหน้านะครับ แทบจะไม่ค่อยมีรอยแบบแตกหักนะ ตัวนี้ นะครับ เห็นไหม อันนี้ผมพูดตรงนะ ผมขายเงินสดนะครับ ขายเงินสดนะ 200,000 กว่าบาท นี่ใครที่สนใจก็เตรียมตัวครับ อันนี้ล้อแม็กครับผม นี้จัดให้เลยนะครับ แล้วก็มีฝาครอบเป็นของเลนะครับน็อตล้อเล แล้วก็ตัวล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นก้านยก ตัวนี้เป็น 265/65 ขอบ 18 ครับยางปี 2024 ยางปีใหม่ดีนะครับ โช้คอะไรพวกนี้นะครับ เก็บงานให้หมดแล้วนะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับพ่นกันสนิมให้หมด เนาะ อุปกรณ์โอเคนะแทบจะไม่ค่อยมีแบบแตกหักนะครับ ลูกยางก็อยู่ในสภาพที่โอเค ตัวนี้จะเปลี่ยนฝามานะครับ ฝาครอบน้ำมันนะ มันจะเป็นเชฟโรเลตแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นชุดแต่งของเขาเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะมีแบบว่าติด พวกโครเมียมนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งเหมือนกันนะ ถ้าเป็นของแท้จะเป็นชุดนี้นี่ครับ ของแท้มันจะ เวลาขัดอย่างเงี้ยมันจะดูใหม่กว่า อันนี้แม็กไลเนอร์ครับผม สภาพดีเลยอ่ะ นะอันนี้ถือว่าสวยคันหนึ่งเลยนะครับ โครงสร้างรับประกัน 100% นะ นี่ครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ แทบจะไม่ค่อยมีรอยเลยนะครับ แล้วก็เม็ดสปอตทุกจุดนะครับ ก็ชัดเจน นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เดี๋ยวให้น้องเปิดตั้งแต่ด้านหลังก่อนเดี๋ยวไปดูช่วงด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าด้านหลังก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะที่เป็นของเชฟจากโรงงานนะครับ มันจะเป็นผ้ากำมะหยี่แล้วนุ่มมากนะ ตัวนี้นุ่มนิ่มเลยนะ ตรงกลางก็จะเป็นที่แบบวางแขนนะครับ สีโทนเขาก็จะเป็นสีเทาครีมนะครับ ซึ่งคันนี้นะเพื่อนๆผมจัดราคาพิเศษให้แล้วด้วยนะครับ เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ครับ ตัวยกสูงนะ โอ้โห ตัวนี้แบบสุดจริงๆอ่ะ ราคา 200,000 กว่าๆเอาแค่นี้ก็พอแล้ว นะ เบาะเป็นปรับธรรมดานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลดเสียงหน่อยปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นนะมันคล้ายๆคลึงๆกับอีแบรนด์หนึ่งนะครับ มันคือบล็อกเดียวกันเนาะ เครื่องเล่นนะครับ ก็ MP3 FM FM AM นะครับ USB AUX นะครับ CD เนาะเปิดปิดง่ายนะครับ แล้วสภาพก็คือแทบจะไม่ค่อยมีลอกเลยนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็จะโชว์แสดงพวก ต่างๆนะข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม อุณหภูมิแล้วก็เรื่องของโหมดนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ครับขับสบายแล้วนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์ปุ๊บแล้วประตูเปิดอยู่นะครับมันก็จะแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็วิธีใส่เกียร์ก็ค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเนาะพวงมาลัยนะครับยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับเห็นไหมเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 220,000 นะครับเลขไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ นะผมจะขายรถไมล์แท้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับอันนี้ผมจะขายเป็นเงินสดนะครับราคาพิเศษของเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับผมจบให้เลย 250,000 บาทนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้นะครับหรือใครตามหาอยู่อยากมาทดลองขับก่อนนะครับก็เรียนเชิญได้เลยชื่อร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ search ทุกช่องทางได้เลย